วันที่ 16 ธันวาคม 2565 รายงานข่าวจากกลุ่มทรูเปิดเผยว่า บริษัทเตรียมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ซุปเปอร์สตาร์ระดับ world class ของไอดอลแห่งยุคนี้ ทั้งในสายดนตรีและแฟชั่นเพื่อตอกย้ำภาพลักษณ์ของแบรนด์ ที่เป็นผู้นำด้าน entertain ระดับ world class ผ่านภาพยนตร์โฆษณาล่าสุดของ True ID ในช่วงการถ่ายทอดสด ฟุตบอลโลกรอบไฟนอลในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้เวลา 22 นาฬิกาทางแอปพลิเคชัน True ID และ True Vision อย่างไรก็ตามเป็นที่คาดการณ์ว่าซุปตาร์ระดับโลกแห่งยุคดังกล่าวคือลิซ่า แบล็คพิงค์โดยก่อนหน้านี้นะคะมีกระแสข่าวว่าลิซ่าจะเป็น brand ambassador ให้กับสินค้าในเครือ CP บริษัทแม่ของกลุ่มทรูด้วย ซึ่งกลุ่มทรูเองก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนการจัดคอนเสิร์ต Blackpink World Tour ที่จะจัดขึ้นในไทยในช่วงต้นเดือนมกราคม 2566 อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องมารอความชัดเจนอีกครั้งค่ะ